มากินที่ต้นตาล สงครามสงบแล้ว พี่ๆเขาก็มาเก็บจานแล้วครับลดน้ำหนัก ทุเรียน ภูใหญ่ๆ กรอบนอกนุ่มใน หรือเปล่า โอ้โห อืม สุดท้ายด้วยของหวาน อืม
อืมแต่เม็ดมันลีบนะเม็ดมันเล็ก
เนื้อมันเยอะ เม็ดมันนิดเดียวเอง อืม กรอบนอกนุ่มในนี่หมอนทองว่ะพี่แหม่ม
น่าจะใช่
เม็ดนิดเดียวเอง อืม อันนี้ซื้อที่อู้ฟู่
เยอะมากเลยหวานไหมล่ะ
กินได้ไหม
แต่มันมันก็น่าจะหวาน
มันกรอบ ของผมกรอบนอกนุ่มในนะ
อืมอันนี้อันนี้เหมือนจะมีน้ำอยู่ แบบทุเรียนโดนน้ำแต่ว่า
ลองกินดูดิอันนี้อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่น
แต่ว่าไม่ขม
อ๋อ ไม่พี่แหม่มหมอนทองอ่ะมันไม่ค่อยขมหรอกแต่มันจะกินไม่อร่อย มันจะเป็นแบบมีน้ำ
เนี่ย
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านนี้นี่ไง
แล้วดูเม็ดเลย
เออ
เม็ดนิดเดียวเอง
ยอมซื้อแพงมันก็จะได้กินแบบนี้แหละ
ใช่
แต่ถ้าเราซื้อถูกๆมันก็จะเป็นภูเล็กและเม็ดใหญ่
ถ้าเราแบบอย่าง แล้วเออแล้วก็บางทีไปเจอเนื้อผงก็มี ไอ้สามแสนน่ะมันชอบเอาแบบนั้นมาขายที่ว่ากล่องละ ห้าสิบกล่องละร้อยอะไรที่ว่า
กำลังจะกำลังจะทิ้ง
เออกำลังจะทิ้ง
พวกเอาไปทำน้ำทุเรียน
แต่แต่มันก็พูดว่าขายสำหรับพวกเอาไปทำกะทิ
อืม
เปลือกแม่ กินแบบอะไร
เบาครับเบา เบาหวาน
มานั่ง
ลองเนี้ยมันจะอ้วกไหม <laughs> ลองให้มันดมแล้วมันจะอ้วกไหม